ตลอดเส้นทางที่พระธุดงค์เดินผ่าน มีเสียงกล่าวคำว่าสาธุบ้าง หลวงพี่สู้สู้บ้าง ชิตังเมบ้าง เสียงดังตลอดต่อเนื่อง ช่วงที่ยืนรอข้ามทางแยก หูของผมได้ยินผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นั่งประนมมือไหว้พระและพูดกับน้องอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆว่า วันวาเลนไทน์พี่จะนำดอกกุหลาบให้แฟนแค่หนึ่งดอก แต่วันนี้พี่ซื้อมาโปรยต้อนรับพระธุดงค์สามร้อยดอก ได้ยินแล้วผมก็มีความรู้สึกปลื้มใจมากเลยครับที่ทุกคนมีความสุข เมื่อเดินมาอีกหน่อยขณะที่ผมยืนรอข้ามทางแยกอีกเช่นกัน ยายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ยายเกิดมาอายุแปดสิบปีแล้วเพิ่งจะเคยเห็นพระเดินเยอะๆและปลื้มสุดๆก็วันนี้ เด็กตัวเล็กๆเพิ่งหัดคลานหัดพูด พ่อแม่พามาแล้วก็ให้ลูกประนมมือและพูดคำว่าสาธุ สาธุ สาธุ ส่วนเด็กอีกคนอายุประมาณสามขวบเริ่มพูดได้นิดหน่อย พูดกับแม่ว่า โอ้โห พระเยอะจังเลย ห้าสิบรูปเลยหรือแม่ แม่ตอบว่าใช่จ้ะพระเยอะ แต่ว่าพระพันกว่ารูปจ้ะ วันนี้เราได้บุญเยอะเลยนะจ๊ะ ขณะที่ผมเดินผมก็ชำเลืองตามองสองข้างทาง ทุกบ้านเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์น้ำท่วม บางบ้านน้ำท่วมถึงหลังคา บางบ้านน้ำท่วมถึงพื้น ที่พักอาศัย ที่เป็นบ้านสองชั้น น้ำท่วมถึงชั้นที่หนึ่ง ก็จะขนของไปอยู่ชั้นที่สอง บางบ้านก็มีคนพักอาศัยอยู่ บางบ้านก็พาครอบครัวไปพักกับญาติที่ต่างจังหวัดที่น้ำไม่ท่วม รอน้ำลดแล้วจึงจะกลับมา ตอนนี้บางบ้านมีเพียงสุนัขที่เฝ้าบ้าน รอเจ้าของกลับมาด้วยความซื่อสัตย์ เห็นแล้วก็รู้สึกสลดใจ คราบน้ำท่วมสูงมากเลยครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ของเสาไฟฟ้า ถ้าคนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ยืนยกมือขึ้นสุด น้ำก็คงจะท่วมพอดีครับ ตอนนี้น้ำลดใกล้จะหมดแล้ว ทิ้งเพียงร่องรอยความเสียหายเอาไว้ เห็นแล้วก็รู้สึกใจหาย ทั้งสวนพุทราสวนกล้วย สวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนผักบุ้ง ผักกระเฉด ที่เจ้าของดูแลอย่างดี กำลังจะได้เก็บผลผลิต แต่ตอนนี้น้ำท่วมเสียหายหมดแล้ว เมื่อผมมองเห็นแล้วผมก็เข้าใจว่าทั้งชีวิตและทรัพย์สินไม่มีอะไรแน่นอน และไม่มีความปลอดภัยเลยจริงๆนะครับ ขอให้ภัยพิบัติครั้งนี้จงมาลายหายสิ้นไป ตลอดเส้นทางอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีบุญเด็กดีวีสตา วีโรส ต่างก็เบิกบานกับการทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สาธุชนมาต้อนรับพระธุดงค์กันมากมาย บางคนขับรถยนต์มา บางคนขับจักรยานยนต์มา บางคนปั่นจักรยานมา บางคนก็เดินมา แม้บางคนเดินไม่ไหวก็ให้ลูกหลานใช้รถเข็นพามาเอาบุญใหญ่ เด็กเล็กเด็กโตทั้งตำรวจ ครูทหาร พนักงานบริษัทมากันมากมาย หลายคนคงมีคำถามว่าเมื่อผมมองกลางมองทางแล้ว ผมเห็นได้อย่างไรว่าขี่รถอะไร ผมก็ชำเลืองตามองดูเป็นบางครั้งไงล่ะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ